ตำแหน่งป่าอาจไม่ต้องเป็นคนเปิด fight ทุกครั้ง แต่ไม่ว่าเขาจะโผล่ไปที่ไหนตรงนั้นย่อมมี fight เกิดขึ้นเสมอ บ้างก็เข้าไปช่วยสร้างความได้เปรียบให้เลนต่างๆ บ้างคือการช่วงชิง objective สำคัญในแมตช์เปรียบเสมือนเปลวไฟที่คอยจุดพลังงานให้เกมเดินต่อไปอย่างดุเดือด จากความเห็นร่วมกันของเหล่าผู้เชี่ยวชาญและนักพากย์จากทั้ง 3 ลีก เราได้คัดเลือก 5 ผู้เล่นตำแหน่ง jungle ที่โดดเด่นที่สุดในฤดูกาลนี้ 5 เปลวไฟที่จะกลายเป็นขุมพลังหลักในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์ของทีมต่อไป ขอต้อนรับเข้าสู่ Player to Watch AIC 2025 ตอนที่ 3 Igniting Engine เปิดมาด้วยแชมป์ AOG Winter 2025 Gray จากทีม FPT Flash moment ที่ทำให้แฟนๆ จดจำชื่อของเกรย์ได้ คือการ comeback พลิกเอาชนะทารอน และพาทีมเข้า top 4 ใน APL 2024 แต่หลังจากนั้นเขากลับหลุดไปอยู่ในฟอร์มแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนเมื่อก่อน กระทั่งซีซั่นล่าสุดที่เกรย์ได้แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเต็มรูปแบบ จากเดิมที่ไม่ได้มีจุดเด่นด้านใดด้านหนึ่งชัดเจน วันนี้เกรย์กลายเป็น jungle สไตล์ all rounder ที่ปรับตัวเข้ากับทุกแผนของโค้ชได้อย่างยืดหยุ่น และทำให้เขามี KDA เฉลี่ยสูงที่สุดในบรรดาผู้เล่น jungle ของ AOG ซึ่งสูงถึง 5.02 แม้ว่าจำนวน kill และ assist รวม ยังตามหลังวันสตาร์สตาร์และ SGP เบิงอยู่ก็ตาม เขามี pool ฮีโร่ที่ครบเครื่องเลือกแต่ตัวที่อยู่ใน meta และตอบโจทย์ได้ทั้งสายล้วงฆ่าไวไปจนถึงสายบวกแบบโถมใส่ ฟอร์มที่โดดเด่นและสไตล์การเล่นที่ยืดหยุ่นของเกรย์กลายเป็นสิ่งสำคัญที่พา FPT Flash ทะยานคว้าแชมป์ AOG ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี คำถามใหญ่ที่สุดในตอนนี้คือเขาจะรักษาเปลวไฟนี้ เพื่อเป็นพลังให้ทีมต่อไปได้หรือไม่ ต่อกันด้วยอีกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เจ้าของแชมป์นานาชาติถึง 3 รายการ และคว้าแชมป์ AIC 2 ปีติดกัน e r a c e จากทีม Bacon Time e r a c e ถูกยกให้เป็นหนึ่งในตำนาน carry ของเกมนี้ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถูกโยกมาเล่นตำแหน่งป่า จึงไม่น่าแปลกใจเพราะหนึ่งในฮีโร่ที่เขาเล่นมากที่สุดคือเอลันดอร์ซึ่งเป็นฮีโร่ป่าสาย carry ลงล็อกกับสไตล์ของเขาได้ดี ขณะเดียวกัน e r a c e ก็ใช้ฮีโร่สาย fighter ที่ยืนชนอย่างทาจิและเซฟิสได้อย่างมั่นใจ เติมความหลากหลายให้ pool ฮีโร่ในตำแหน่งใหม่ได้อย่างสวยงาม แม้ไม่ได้เล่นในตำแหน่งหลักของตัวเอง แต่ e r a c e ก็ปรับตัวเข้ากับตำแหน่งป่าได้อย่างรวดเร็ว เขาสังหารไปถึง 174 kill มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของ RPL และมีส่วนร่วมใน fight เกิน 60%จาก fight ทั้งหมดของเบคอนไทม์หลังจบรอบชิงของ RPL ด้วยผลงานที่ไม่ค่อยน่าพอใจ e r a c e และเพื่อนร่วมทีมได้กลับสู่เวทีที่เขาคุ้นเคยที่สุดอย่าง AIC เวทีที่เขาเคยคว้าแชมป์มาแล้วถึง 2 ครั้ง นี่คือโอกาสสำคัญในการ reset ฟอร์มและเก็บประสบการณ์เพิ่มในตำแหน่งป่า นับตั้งแต่ย้ายมาเบคอนไทม์เขายังไม่เคยสัมผัสแชมป์ลีก RPL อีกเลย AIC 2025 จะพิสูจน์ให้เราเห็นว่าการย้ายมาเล่นป่าคือความผิดพลาด หรือเขาจะต่อยอดและสร้างตำนานบทใหม่ให้ตัวเองกันแน่ มาถึงหนึ่งในตำนาน jungle ของเกมนี้ แชมป์ 9 สมัยของลีก AOG เบิงจากไซงอนแฟนทอม แม้จะออกสตาร์ทซีซั่นล่าสุดได้ช้ากว่าที่หลายคนคาดหวัง แต่หลังจากไซงอนแฟนทอมปรับจูน line-up ลงตัว เบิงก็กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง และพาทีมทะลุเข้ารอบชิงได้ แม้สุดท้ายเขาจะไม่สามารถหยุด FPT Flash ที่มีฟอร์มร้อนแรงสุดขีดในตอนนั้นได้ก็ตาม เบิงไม่ได้เป็นแค่เสาหลักด้านจิตใจของทีม แต่เขายังเป็นหัวใจของเกมรุกให้ทีมมาตลอด ด้วยสกอร์ 217 kill และ damage เฉลี่ยมากกว่า 15,000 ซึ่งทั้งสองสถิติติด top 2 ในตำแหน่ง jungle ของลีก AOG pool ฮีโร่ของเขาเต็มไปด้วยตัวที่อยู่ใน meta และเมื่อเขาจับคู่ลงล็อกกับผู้เล่นฝั่ง Dark Slayer Lane ได้อย่างลงตัว เบิร์เลยกลายเป็นเครื่องจักรส่วนสำคัญที่พาไซงอนแฟนทอมขึ้นจ่าฝูงเป็นที่ 2 ในรอบ Group Stage ของ AOG ไม่มีใครเถียงได้เรื่องความเก่งของเบิร์ในลีกบ้านเกิด และอิทธิพลที่เขามีต่อผู้เล่น jungle ทั้งรุ่นเก่าและใหม่บนเวทีนานาชาติ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันผ่านมานานแล้วนับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขาและทีมได้แชมป์ในรายการนานาชาติ นี่จึงเป็นโอกาสทองที่เบิงจะพิสูจน์ให้แฟนๆ มั่นใจ ว่าเส้นทางใหม่ที่ไซงอนแฟนทอมเลือกเดินเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง ต่อกันที่ดาวรุ่งพุ่งแรงของไทย แชมป์ RPL 2025 Winter Over One จาก Full Sense หลังย้ายมา Full Sense ในช่วง APL 2025 Over One ยกระดับทีมจากอันดับ 5 ใน RPL สู่การคว้าตำแหน่งแชมป์ RPL ครั้งแรกได้สำเร็จ เขากลายเป็นฟันเฟืองที่ขาดหายทำให้เครื่องจักรในนาม Full Sense ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ตรงข้ามกับเพื่อนร่วมทีมหลายคนที่เริ่มขยับไปเล่นสไตล์คุมเกมอย่างรัดกุมมากขึ้น Over One กลายเป็นหัวจุดชนวนของทีมอย่างแท้จริง เป็นเครื่องจักรสังหารที่คอยปิด kill ด้วยสกอร์ 178 kill สูงที่สุดในลีก RPL ด้วยสไตล์การเล่นนี้ pool ฮีโร่ของเขาจึงเทไปทางสาย assassin และตัวจบสกอร์เป็นหลัก มากกว่าสายแท้งหรือฮีโร่ยืนค้ำแบบดั้งเดิมใน meta ปัจจุบัน หลังจาก Full Sense เคยสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการจบ top 3 ใน AIC 2024 และงัดแผนปล่อย God Slayer ที่ไม่เหมือนใครใน APL 2025 หากถามถึงความมั่นใจใน line-up นี้แฟนๆ ต่างไร้ข้อกังขา ยิ่งตอนนี้พวกเขามี Over One ที่เป็นทั้งเครื่องยนต์และเชื้อเพลิงของทีม ผู้เล่น jungle ที่พร้อมพาทีมสร้างปรากฏการณ์ใน AIC 2025 ไม่แน่ทัวร์นาเมนต์นี้อาจเป็นแชมป์นานาชาติครั้งแรกของ Full Sense ก็ได้ แต่ก่อนจะถึงจุดนั้น ชื่อที่ยืนอยู่บนสุดของ list นี้ ผู้ที่เป็นคู่หูของไหนลิ่วแชมป์ GCS 3 สมัยซ้อน และแชมป์ APL 2025 จาดจาก Flash Wolf สำหรับแฟนๆทัวร์นาเมนต์นานาชาติ ชื่อนี้ไม่ใช่อะไรใหม่ จานและไหนลิ่วคือเอกลักษณ์ในการเล่นแบบหมาป่าสายฟ้า ที่ทั้งแข็งแกร่งในเชิงกลยุทธ์และ skill play พร้อมจะบดขยี้ทุกคนที่ยืนขวางทาง ด้วยสกอร์ 147 kill สูงที่สุดในลีก GCS จานแสดงให้เห็นถึงความโหดในการทำลายล้างของเขา พร้อม MVP เฉลี่ย 7.98 สูงที่สุดในตำแหน่ง jungle pool ฮีโร่ของจานอาจดูเป็นเพียงเซตฮีโร่ใน meta ที่ดูธรรมดา แต่เขากลับสร้างผลงานที่ไม่ธรรมดาออกมาได้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นกับความธรรมดาให้ถึงขีดสุด และดึงศักยภาพของฮีโร่แต่ละตัวออกมาได้เต็ม max แบบที่เขาทำ จานและ Flash Wolf เข้าใกล้การคว้าแชมป์แกรนด์สแลมอย่างมากในปีนี้ เส้นทางเดียวกับที่อีเรสและเบิงเคยเดินไปถึงแต่ก็พลาดท่าหลุดมือไป และด้วยฟอร์มที่ดุดันนี้แทบไม่มีเหตุผลอะไรที่แฟนๆ Flash Wolf จะไม่เชื่อว่าพวกเขาจะทำไม่ได้ และนี่คือ 5 ตำแหน่งผู้เล่น jungle ที่ได้รับการโหวตว่าเก่งที่สุดใน AIC 2025 พวกเขาคือเชื้อเพลิงที่พร้อมจุดไฟให้ทั้งทีมลุกโชนบนเวทีนานาชาติ แล้วคุณคิดว่าผู้เล่นคนไหนควรอยู่ใน list นี้อีก คอมเมนต์บอกเราได้เลย แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป